ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนสีทองนะครับ มาในรูปแบบของวงแหวนเวทนะครับ สุ่มหนึ่งครั้ง 30 คัมภีร์หรือว่า 5 คูปอง 5 คัมภีร์หรือว่า 30 คูปองนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ ก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับ ส่วนรูปแบบของกิจกรรมนะครับจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ สุ่ม 1 ครั้งคุณจะมีโอกาสได้พวก skin พวกนี้เลยนะครับ ระหว่างที่การสุ่มนะ แล้วก็สมมติคุณสุ่มไม่ได้เนี่ยคุณดวงดีขึ้นมาหน่อยนะครับ คุณจะได้เป็นคาถาวิเศษนะเอาไปแลก skin นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันจะมีโอกาสได้พวกเพชรนะครับชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอัตราการออกของมันอยู่ที่ 71% นะครับ ตอนนี้กระต่ายก็กินน้ำอีกแล้ว ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ถ้าผมไม่อัดคลิปอะน้องกระต่ายจะไม่กินน้ำนะครับ แล้ววันนี้เหมือนรออยู่บอกเฮ้ยพ่อหนูรอพ่ออัดคลิปอยู่เลยนะครับ โดยแต่ละอันเนี่ยก็ต้องใช้ประมาณ 13 18 23 แล้วก็ 38 นะครับบริษัทว่าต้องการแต่ละ skin ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างกี่คัมภีร์วันนี้ TMC ขออนุญาตพาทุกคนไปคำนวณนะครับ โดยที่ผมจะคำนวณนะครับก็จะคำนวณแค่อันเดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันเหมือนกันเนาะวิธีคิดเหมือนกัน และนี่นะครับก็คือโน้ตของ TMC นั่นเองครับอัตราการออกอยู่ที่ 71% สุ่ม 100 ออก 71 ครั้งคิดเป็น 1 ต่อ 1.40 นะครับถ้าถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มายังไงก็เอา 100 ตั้งและหารด้วย 71 จะได้เท่ากับ 1.40 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับต้องการ 17 ชิ้นนะครับต้องสุ่มทั้งหมดกี่ครั้ง 97 คูณกับ 1.40 จะได้กับ 24 สุ่ม 1 ครั้ง 5 คัมภีร์ก็เอา5ไปคูณกับ 24 จะได้กับเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ไปคูณกับ 30 อีกทีนะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคัมภีร์คูปองเหมือนกันไงสุดท้ายแล้วผมไปถ่ายมามันไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่คูปองเฉยๆแม่งเอ้ยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำการสรุปให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะสรุปให้ทุกคนแล้วกันนะครับโอเคนะครับสมมติคุณต้องการ skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด เอาใหม่ดีกว่านะครับโอเคนะครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการ skin ที่ทั้งหมด 13 คาถาแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด 90 คัมภีร์หรือว่า 540 คูปองนะครับต่อไปต้องการ skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด 18 คาถาแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด 125 คัมภีร์หรือว่า 750 คูปองนะครับต่อไปนะครับต้องการ skin ที่ใช้ทั้งหมด 23 คาถาแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด 160 คัมภีร์หรือว่า 960 คูปองนะครับต่อไปต้องการ skin ไวโอเลตหรือว่า skin ของรีเดน่านะครับต้องใช้ทั้งหมด 265 คัมภีร์หรือว่า 1,590 คูปองได้เลยนะครับ อันนี้จะขอบอกไว้ก่อนนะว่าในการสุ่ม1ครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสได้คาถา1อัน2อัน3อัน4อัน5อัน6อันก็ได้นะครับแล้วแต่ของคุณด้วยหรือบางทีที่ตอนที่คุณสุ่มเนี่ยคุณอาจจะได้ skin Violet ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยสมมติคุณดวงดี คุณจะได้ skin ระหว่างการสุ่มด้วยนะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากตอนที่ผมสุ่มผมก็ได้ skin ระหว่างทางระหว่างการสุ่มด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เลยนะครับสำหรับใครสุ่มแล้วได้ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์อวดกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ก็ อย่าลืมไป login นะครับแล้วก็โอ้โหเมื่อวานลืมดู RV จบเลยนะครับโอเคไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างไปดูกันเลย let's go ไปนะฮะเมื่อวานไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคลิปยอดคนดูเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจเลยนะ โอ้ 1,000 เหลือมาดูอะไรกัน นะครับโอเคนะสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับให้7 เต็ม 10ครับถ้าเปลี่ยนสีเอฟเฟกต์ skill จะดีกว่านี้มากๆนะครับใช่ไหม skin โมเดล skin แต่ละ skin ที่ออกมามันสวยหมดเลยนะเว้ยแต่ว่า มันไม่มีเอฟเฟกต์ skill นั่นเองนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับกิจกรรมนี้ skin Violet First Love ดูน่าสนใจนะครับแต่ราคาแพงไปหน่อยเพราะระดับ limited เขียวเองนะครับส่วนแรดผมให้8เต็ม 10นะครับขอเรียก skin นี้ว่า skin มักกะทายกทองเต็มแขนเลยนะครับนั่นดี มีทองไม่พอมีไม้ต่างหากนะครับสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับกิจกรรมกล่องสุ่ม skin นะผมว่า skin ไอริคุ้มสุดครับพี่ส่วน skin แรดนะให้5เต็ม 10นะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับส่วนตัวนะขอบคุณความเห็นสำหรับคุณอาโทเรียนะครับอันนี้รูปปลดอะไร รูปใครอ่ะ <laughs> ทำไมมันอย่างนั้นนะมันเป็นยังไงอะฮะมันทำอะไรอยู่เนี่ยมันกัดปากทำไมวะสวัสดีคุณเอชนิวด้วยนะครับให้7เต็ม 10ครับโมเดล skin ราสสวยครับส่วนเสียดายมีเอฟเฟกต์ skin MC สูงเหมือนกันเลยผมคิดว่ามันควรจะมีเอฟเฟกต์ skin สักหน่อยสักนิดนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้ว่า GM โมเดลสวยส่วนใหญ่จะไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเอง เป็นโรคอะไรครับเนี่ยสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับกิจกรรม149คูปองส่วนตัวว่าไวเลสสวยครับจริงๆสวยทุก skin แหละแต่ไวเลสทั้งใจครับส่วน skin ของแรดเนี่ยผมว่าจ้าบมากเลยผมให้8เต็ม 10เลยครับนี่ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับ สวัสดีคุณอะไรเนี่ย เหมือนจะไม่สวัสดีคุณทัศนัย แก้วกวีชัยด้วยนะครับทัศนัยแก้ววิชัยนะครับให้4เต็ม 10นะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับส่วนตัวควรมีเอฟเฟกต์ skin นะฮะนี่ แค่1คูปองเอาอะไรมาก <laughs> แหมใจเย็นแน่เขาก็อยากได้สักนิดสักหน่อยนะครับสวัสดีคุณ เพชรเทพด้วยนะครับเอากล่องนี้ไปเอากล่อง199คูปองดีกว่าครับนี่เอาว่า สวัสดีคุณอาร์มเซียด้วยนะครับเป็นชื่อเป็น 9TK Gaming นะครับพี่คิดว่าพิธาจะได้เป็นนายกกี่เปอร์เซ็นต์ครับโอ้โห ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีปัญหากันสารพัดสารเพเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ติดตามข่าวอยู่นะดูแบบว่าเขามีแต่คนต้องการประธานสภานะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาอาจจะดิ้นไปนู่นก็ได้นะดิ้นไปนู่นน่ะ ดินไปอยู่อีกพักหนึ่งนี่ตาเหลือกเลยนะครับยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับอีกทีนึงว่าใครเขาจะยังไงกันบ้างนะครับเพราะตอนนี้ไม่ลงตัวนะเขาคำนวณเรื่องผลประโยชน์กันอยู่นะครับยังไงก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับ40ให้5เต็ม10ครับนี่ สวัสดีคุณสำหรับคุณเซเนโดนะครับให้อยู่ที่6เต็ม10นะครับนี่ผมคอมเมนต์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ คอมเมนต์เยอะสิครับนี่ผมให้เอาเดี๋ยว คอมเมนต์ไป118คอมเมนต์ได้ใจไป101ดวงทะลุ100ดวงไปแล้วสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับให้6เต็ม10ฮะ โอ้คุณชลทานเนี่ยเหมือนจะมาแป๊บเดียวนะแต่ว่าโอ้โหได้ใจไปตั้ง45ดวงไม่ธรรมดานะคุณชลทานนะฮะสวัสดีคุณฮารุกี้ด้วยนะครับไม่ใช่ฮารุกี้สตังคุงนะครับให้อยู่ที่6เต็ม10เหมือนกันนะจากเฉลี่ยคะแนนแล้วนะครับ skin แรก skin นี้อยู่ที่ประมาณ6เต็ม10นะครับก็ถือว่า โมเดลนะครับก็ทุกคนก็มองเห็นกันเป็นกลางๆนะผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาตรฐานของทุกคนสูงแน่เลยนะครับผมรู้สึกโอเคมากนะที่มาตรฐานของแต่ละคนนะครับสูงมากนะครับผมก็อยากเห็นนะครับ skin ที่ทำให้ทุกคนให้10เต็ม10กันสักครั้งนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะมีหรือเปล่านะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่เรียกว่าสนับสนุนโอเคครับและนี่ก็คือเพจของ TMC นะครับที่มีชื่อว่า t e c h Shop นะครับใครอยากที่จะเติมเกมก็สามารถทักมาบอกกันได้วันนี้คุณอาทิตย์เติมกับผม300 บาทนะครับก็ผมได้มา15 บาทขอบคุณมากๆนะสำหรับคุณอาทิตย์นะครับประมาณนี้เลยนะส่วนนี้ใครดูจบนะพิมพ์เรื่อง26นะครับเราคิดว่ากิจกรรมวงแหวนเวทนี้นะครับคุ้มหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย skin ไวโอเลตกับ skin ของ ใครวะ ลิล่านะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามาบ่อยมากๆเลยสำหรับ skin พวก skin เนี่ยเป็นเขาแต่ก่อนเนี่ยเขาชอบพูดกันว่า2 skin เนี่ยเป็น skin ย้อมแมวนะครับซึ่งผมคิดว่า ก็มีส่วน แต่ว่านะครับ skin ของ Violet เนี่ยผมว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่มัน แตกต่างจากเดิมนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับฉะนั้นก็ ให้คะแนนกิจกรรมนี้กันแล้วกันนะส่วนตัวผมให้อยู่ที่7เต็ม10นะครับเป็นราคาหลักของมันอยู่แล้วสำหรับ skin นี้ราคาว่าประมาณนี้แหละครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครดูจบนะพิมพ์ไปด้วย27แล้วก็ให้คะแนนกิจกรรมนี้เท่าไหร่นะก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ตามกันมา support ทุกคลิปเลยนะครับไม่ว่าคลิปนั้นจะได้ยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงทุกคนก็ตาม support กันทุกคลิปเลยขอบคุณมากๆจริงนะครับถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับสวัสดีทุกคนลาไปก่อนแล้วจริงๆแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน2อย่าลืมไปนอนกันนะครับตอนนี้เที่ยงคืนแล้วไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย